นมัสการครับหลวงตาปริศนาครับผม
นมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรคนมีโชคป้าอ่อนน้ำโชค
รวยบ่เลิกค่ะ
รวยบ่เลิกเออจำบ่ได้เนาะหลายค่ายหลายช่องมาบ่เคยบ่คุ้นเนาะรวย
ครับ
รวยเอียงรวยบ่เลิกวะ
ครับรวยบ่เลิก
เออเออเออยังบ่ได้คุ้นเพิ่นอยู่
เลิกแล้วรวยต่อไปจะเปลี่ยนเป็นเลิกแล้วรวยครับ
โอ้เอาซั่นเลยบ่
ครับ
รวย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 ต่อไปตัว
อ๋อมาตั้งใจมาหาหลวงตาโดยเฉพาะเลยครับมื้อนี้
อืมว่า
มาตามตอนแนวทางแล้วเนาะครับหลวงตากะจอ้มือจอเว้นเข้ามาแล้วเนาะ
โอ มาก็มาถึงจังหวะพอดีเลยเนาะ
ถึกถึกบ่ครับ
ถึงจังหวะเลยเมื่อคืนฝัน ฝันดีเว้าอาจารย์ก็ใครเว้ากับอาจารย์ใครเมื่อวานนี่เว้าเล่นๆกันเนาะฝันดีแหม
ฝันอีหลี
เออเพิ่นก็บอกว่าฝันเด้อ
เห็นบ่ผมว่าแล
เออ้คาถาผมนี่ฝันเด้อนี่
ว
แน่นอนนี่อาจารย์ใครบอกให้ฝันก็ฝันนี่ว้าวแล้วบ่ธรรมดานี่เป็นคนพิเศษอยู่ดิ
ครับ เกือบถ้าแม่นอาจารย์ใครบ่บอกเนาะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นจมคาถาให้นำบ่ล่ะครับเมื่อวาน
บ่บ่จม
บ่
มีแต่เว้ากันซื่อๆเว้ากันแล้วก็หัวกันไปธรรมดา
เห็นแต่เว้ากันซื่อๆติ อ๋อ
แล้วก็เว้าจังซี่เอิ้นเงียบมาจังซี่ก็รู้แล้ว
ฝันเด้อหลวงตาอั่นเพิ่นเข้ามาหลายรอบแล้วนี่
เออ
แม่นบ่ครับ
อืม เจ้าอันคนมีโชคก็บอกให้ฝันก็ฝันดีๆเว้ย
ครับ
โอ้แน่นอนเด้อเว้ยคนมีโชคบอกให้ฝันเมื่อวาน
ครับ แต่ว่า
ฝันเด้อ
<laughs> แต่ว่าพูดถึงแนวทางเนาะครับหลวงตากะ
เออเออเออ
ช่วงอาทิตย์ที่แล้ว น่าจะประมาณ5-6มื้อได้แล้วมั้ง
เออหลายมื้อแล้วล่ะ
กะกะกะได้แนวทาง
เออฝันแรกฝันแรก
เบื้องต้นฟันแรกไปแล้ว
เออฝันอันนี้ฝันสองนี่เมื่อคืน
ครับ ซึ่ง
เป็นฝันสอง
ฟันแรกนี่อ่าฟันแรกนี่ได้ทั้งสามตัว
อืม
หลวงตาให้ไว้ได้ทั้งสองตัว
อืม อืม
เดี๋ยวผมทวนให้ FC ฟังจักหน่อยเนาะฝันแรกก็คือ
เออเออเออเอาเอา
ที่ว่าไปวัดช่องเขาขาด
แม่นช่องเขาขาดมันอยู่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีแมันบ่ครับ
อืม เบิ่งเขาว่ากาญจนบุรี
ที่จริงตอนไปก็บ่ฮู้ดอกว่าวัดใดแต่ว่ามีสามเณรน้อย
อืม อืมบ่ อืม
มาบอกว่านี่วัดช่องเขาขาดเด้อ
อืมแม่น
บาดนี้เพิ่นก็เลยพายางเข้าไป ไปพ้อผู้ชายห้าคน
อืมนั่ง
นั่งล้อมวงกันอยู่
อยู่โต๊ะม้าหินอ่อน
อยู่โต๊ะม้าหินอ่อน
อืมแม่น
นะครับ
คนรู้จัก คนหน้ารู้จักก็มี แต่คนหน้าบ่รู้จักนี่ก็มีปนเปหลาย
ครับ
แต่เขาเขาเจ้าบ่สนใจ เขาเจ้าบ่ถามดอก เขาเจ้าก็เดี๋ยวเบิ่งซื่อ
ครับ
โอ้ว่าเป็นเป็นลักษณะนี้ตั่วนี่คนนี่
เพิ่นบ่ได้ปากบ่ได้เว้าหยังดอก
บ่เว้าบ่ถาม
ครับ แค่นั่งเบิ่งหน้าอยู่จั่งซี้แม่นบ่ครับเนาะ
เออย่างไปเออย่างเบิ่งหน้าแล้วเขาเขาเจ้าก็คุยกันธรรมดาไป
คุยกันธรรมดา
โอ้เขาเจ้าก็เดี๋ยวเบิ่งอยู่
นะครับ มานี่หลังจากนั้นก็เลย ไปพบ
ย่างย่างต่อไปก็ไปพ้อแม่
ครับ
อืมแม่ก็ยืนอยู่อันยอดอันยกยอด
เรื่องโพ้น
ยอดยอดภูยอดโพ้นโพ้นเป็นเนินนะ
เป็นเนิน
เป็นเนินแต่ว่าก็บ่สูงกับสูงคักแต่ก็สูงกว่าอาตมา
ครับ ครับโยมแม่
แม่น
นะครับ ไปพ้อโยมแม่
แม่นบ่เคยฝันเห็นเลาจั่งบอกจั่งซี้จักเที่ยเนาะ
เดี๋ยว
เอ้าโยมแม่โยมแม่ของหลวงตา เพิ่นยังอยู่บ่ฮึครับ
อยู่
โอ
ยังอยู่
้
เดี๋ยว
ยังยัง
สิขอแก้ข่าว วัดช่องเขาขาดอยู่หนองวัวซ้ออย่าไปหาอยู่ว่าอยู่
บ่อยู่กาญจนบุรีก็มีเพราะในอั่น
บ่มี วัดช่องเขาขาดเลย
เบิ่งในยู Google น่ะ
อย่าไปหาเว้า
เช็กเบิ่งแล้วแม่นมีหมด
บางคนสิ
แต่แต่ว่า
หลายหม้อง
FC ว่ามีอยู่ดิอยู่อยู่กาญ
มีมีมีการ
FC บอกว่ามีว่าซั่นครับ
อืม
มันบ่แม่นเขาขาด
มันมันขาดคนละขาดอาจารย์
อาจสิขาดอยู่คนละหม้องก็ได้
มันมันหลายขาดที่มันมันซื่อคือ
ค่ะ
ครับ
กันนะ
อยู่หนองวัวซอนี่อาจสิเป็นเขาภูพาน
แม่น
อยู่กาญจนบุรีอาจสิเป็นเขาอีกอันหนึงขาดแต่ว่าขาดคือกัน
อืม แต่ว่าอั่นหลวงตาก็บ่เคยเห็นหรอกก็ฝันเห็นซื่อๆอ๋ออันเกิดมาก็หัวแต่เห็นเนาะ
ครับ
เออเรื่องประวัติ
ได้ยินเนาะจั่งซี้
ครับ
ให้เบิดเลย
บัดนี้โยมแม่เพิ่นก็เลย อ่า อยากได้เหล้าติบ่ครับหรือว่าจั่งใดเกาะ
บ่เพิ่นว่า โอ้เหล้าขาวนี่50ดีกรีนี่เออเพิ่นว่า50ดีกรีโอ้มันสงสัยสิเป็นเลขลางเด้นี่ว่าเลาว่า
นี่เป็นคำเว้า
50ว่า
นี่เป็นคำเว้าที่เพิ่น
เอา 50 50ดีกรีมันมีอยู่บ่เหล้าวะจนสิจากโลกนี้กันแล้ว
มีหนำซ้ำเพิ่นยังบอกย้ำว่า50นี่มันสิเป็นลางบ่
อืม แม่นเพิ่นว่าเท่านั้นล่ะเพิ่นก็เว้าเท่านั้นล่ะ
นะครับ ครับหลวงตาก็เลยจับให้
อืม
จับให้อ่าเลขสามตัวจับเลขสามตัวให้
อืม
ผู้ชายห้าคนก็เลยตีเป็นห้าห้าเนาะครับเนาะ
แม่น
ตีเป็นห้าห้าหลักร้อยเอาเลขสามกับเลขหนึ่งใส่เลขสามนี่มาจากสามมะเนนนะครับ ตีเป็นได้สองอย่างคือเป็นสามกับเป็นหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็เลขสองตัวก็หาศูนย์ก็คือที่เพิ่นบอกว่าสิเป็นลางบ่
แม่น
หาศูนย์สิเป็นลางบ่นะครับ
50เป็นล่าง 55กับ52ตัวกัน
ครับ หาสองก็คือมาจากหาหา
เออ
นะครับเนาะหาสองมาจากหาหา
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่ามีเลขชอบส่วนตัวขึ้นหนึ่งแปดกับแปดแปด
แม่น
ครับนี่คือก่อนหน้านั้นที่ให้ไว้บาดนี้ล่าสุดเมื่อคืนที่ฝันบาดนี้ครับพระอาจารย์ครับอ่าหลวงตาครับ
อืม
ว่าจังไดครับเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดลองเล่าจักหน่อย
ฝันโอ้ฝันเป็นนิมิตที่ดีอยู่ดอก
ครับ
ฝันว่าคนมาแต่ไสหลายหลาย เขามาในวัดอันนี้ล่ะ วัดนี้
เขามาใน
เขามาในวัดออไข่นี่ล่ะ
เขามาในพระอาจารย์ใคร
แม่นเต็มเลาะเดินนี่ เดินนี่ เดินหน้าประตูนี่โค้ง
เต็มลานวัด
อืมเดินโอ้แซวรถยอดอันโยมแน่น
อืม
เห็นเห็นโยมแน่นอยู่
ช่างอิฐก็มี
แม่น
โอ้
บนสิเข้าบ่
ม่อนสิเขาเรียกช่างอิฐนำบ่เนาะ
บ้านนี้ก็โอ้มาแต่ไสคือคนคือหลายแท้ว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
ก็โอ้ว่ะ ก็ก็เท่านี้ล่ะเอ้าบ่มียิงผู้ชายบ้านเอาบุญพุ่นดิ
อืม
แตกจนๆอยู่
ครับ
บนเลขวัดเฮาสิเข้าอีกบ่พระอาจารย์คะสิเข้าเทิงของหลวงตาสิเข้าอีก
อือ จังว่านี่ล่ะ
ก็บ่แน่เดะครับ
ผู้หนึ่งเข้าล่าง
ของหลวงตากับของช่างอิฐตัวเดียวกันบ่แม่นบ่
แม่นของหลวงตากับของช่างอิฐตัวเดียวกัน ช่างอิฐก็ให้ไว้มี50เดะ
แม่น แม่น
ครับช่างอิฐให้ไว้มี 50ครับ
อันนี้เป็นฝันแรกเด้อ
จ้ะ
รวย
จ้ะ
ครับ
รวยหยังก็
รวยบ่เลิกค่ะอย่ามารวยเดียวเถอะ
เออรวยพอเลิกโอ้ยยังมาคุ้นอยู่เนาะ
คือว่าแม่นอวยพรให้ว่ารวย
จำ
ครับ
รวยว่ารวย
อ่ารวยก็ได้สั่น
เออรวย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 สามรวย
จ้า ช่องรวยสาธุ
ครับ
เออ
จ้า
เอาต่อเลยครับหลวงตาครับต่อเลย
เออ ก็ฝันเห็นก็ยืนเบิ่งโอ้เขาจะแตกจนจนลังก็มาลังก็มาเนาะมายืนอยู่หมองเดินนั่นหมองเที่ยวหนังสายดีๆนะ
ครับ เดินสายหนังครับ
แม่น เต็มอยู่แล้วอดๆอยู่โอ้เขาเจ้าสิมาเป็นงานหยังสักอย่างบ่
ครับ อืม
เขาเจ้ามาหลายคนเต็ม
ครับ
ก็เท่านี้ล่ะฝัน อืม
บัดนี้แปลว่าจั่งใดบัดนี้
เอาเท่านี้บ่ครับ
ก็เท่านี้ล่ะฝันฝันเห็น
เอ้า
แปลว่าเท่านี้
ผมยังบ่ทันได้ยินมีตัวเลขเลยเดะนี่ตั้งแต่เล่ามานี่
ตัวเลขก็สิเป็นเลขวัด เอาเลขวัด เพราะว่าคนมาเขามาวัดเฮาต้องเป็นนิมิตที่ดีนะ
อ๋อ หมายถึงว่า
เลขเลขวัด อืม ทะเบียนวัด
คน ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา
อืมแม่น
อยู่ในวัดนี้
ในวัดนี้เฉพาะวัดนี้
แสดงว่าเลขอยู่นี่ล่ะ
เออคนโอ้ยยังดีใจคนน่ะ
ครับ
ดีใจแซวกันโอ๊ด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 ดีใจภูมิใจนะ ผู้ชายไม่ยิ่ง
คล้ายๆกับ
คล้ายๆเขาเจ้าเป็นบุญอิหยังสักอย่าง
ฉฉลองอิหยังสักอย่าง
แม่นเขาเจ้าดีใจยังคนดีใจนะ
อืมบ่แม่นแม่นแล้วบ่ซั้นครับหลวงตา
เออ ก็
เนี่ยอุ้ย
อัน
คน
สร้างอิฐสร้างอิฐก็ดีใจดิ
คนที่
ยะ
สร้างอิฐก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่
เออ
อ๋อ
อืมมาเราออกมาจากบ้าน
ครับ
เข้าวัดไป
ช่างอิฐก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่
เออ
อืม บัดนี้ อ่า เลขวัดเราแม่นตัวใดน้อครับหลวงตา
ที่จับตีตีไว้เป็นเลขแค่สองหางเท่านั้น
ครับผม
สามตัว
คือตีหลายหางแท้หลวงตาคือตีหลายหางแท้
เก้า ฮะ เอาเอาหางเดียวก็พอบ่หางเดียวเนาะอยากได้
เลขวัดสิมีสองอัน
จักแล้วแต่ว่าคิดมักซีอยู่ดิ
โอ
ก็สิตีไว้เพียไว้ฝันสองเนาะมันก็ซ้ำนี่ล่ะสองหางนี่ล่ะหากัน
้ อืม เอา
กันรุดกันลุย อืมเอาเก้าสามหนึ่ง
อันนี้มันเลขหยังเลขเลขบ้านเลขที่วัดบ่อ๋อค่ะ
เลขวัดเลขวัด เอาเก้าสามหนึ่ง
เลขวัดเก้าบ้านเลขที่เก้าสามหนึ่งเหรอ
อืม แมนเขียนลงหุ่น ฝันฝันหนึ่งฝันสองอืมวันนี้ตัวตัวหางที่สองเก้าสี่หนึ่งตัวหลวงตามักซี่งวดนี้กันตัวกันเด้อนี่ตัวร่องตัวร่องว่าเป็นตัวกันตัวร่อง
เลขที่วัดนี่เลขที่เท่าไหร่ครับหลวงตา
สามหนึ่งทับเก้า
สามสิบเอ็ดทับเก้าสามสิบเอ็ดหมู่เก้า
แมน แมน
สามสิบเอ็ดหมู่เก้าอ๋อ
อืมเก้าสามหนึ่ง
ก็เลยเป็นเก้าสามหนึ่งตรงๆเลย
เออเออเก้าสามหนึ่งเลยนั่นละตัวตัวตัวร่องเก้าสี่หนึ่ง
แล้วก็ ตัวร่องเก้าสี่หนึ่ง
เออนั่นละวงกลมเก้าสามหนึ่งวงกลมไปเลย
เนี่ยสามหนึ่งนี่มันก็ตัวเดียวครับ ปูมาให้เขียนให้อ่าอาจารย์ไข่เลยตัวนี้ครับสามหนึ่งตัวเดียวกัน
โอ้ ตรงกันเลยบ่
ตรงกัน
แม่น
โอ้หลวงตาก็บ่รู้จักแล้วบัดนี้
เลยครับ ตรงกันเลยดิ
เออเออ ตรงมันก็เป็นนิมิตที่ดีนะเป็น
หือจั่งใด
ฝันให้เป็นจริงเถอะไอ้นิมิตที่ดีเถอะ
หือในหนึ่งหือเลขอาจารย์ไข่เฮาสิบ่แตกระเบิดเถิดเทิงอยู่บ่
จังหวะ
โอ้
สามหนึ่ง
เนาะ
จังว่านี่ล่ะ
คนมาหลายเดะแต่กี้เลาฝันแม่นบ่
อืม
ครับ
แม่น
ที่เฮามาฝันว่าคนเต็มวัด
ปกติหลวงตาจะบ่เคยฝันสิเลขมาตรงกันกับอาจารย์ไข่จักเที่ยดิแม่นบ่หัวแต่มีนี่ล่ะมานี่ล่ะ
อื ม ครับ
อืมตรงโอ้ตรงกันจังซี่อะติ
ครับ ให้ว่าเน้นๆอยู่
เป็นนิมิตที่ดีเพิ่นว่าเน้นอยู่931โลดนั่นล่ะตัวนั้นเป็นตัวร่องวงกลมเลย
มันวงไว้สองวงเหรอไหมครับ
เออวงเออวงวงวันนี้ฝันแรกฝันสองเนาะบ่เกี่ยวกันกับฝันแรกอืมนั่นละให้ FC เขาเจ้าพิจารณาเรียกเบิ่งเอาเออที่ว่าวิวินิวิเคราะห์เอาขีดเส้นใต้นำแน่น941เป็นคือมันเป็นตัวรอง เออ มันวงกลมไว้แล้วนั่นละอืม
เอาลงตาให้ขีดเส้นใต้เก้าสี่หนึ่งว่าสั่นครับ
เออนั่นละก็มีเท่านี้ล่ะ
โอ้
เป็นนิมิตที่ดีอยู่เมื่อคืนดีใจอยู่ดีใจนำพระเจ้าอยู่นี่ในความนี่นิมิตในความฝัน
ครับ
โอ้รู้สึกว่าดีใจ
ครับ
โอ้ คนมาหลาย โอ้ภูมิใจเลยคนเข้ามาศรัทธาหลายแท้ดีใจหุ่มๆเลยนะ
ครับ
ก็เลยตื่นมา โอ้เบิ่งบัดเลขโอ้เบิ่งคิดไปคิดมาทะเบียนเลขวัดที่วัดเกี่ยวกับวัดเด้อนี่
เลขวัด ครับ
ประตูโค้งสร้างปีไรหั่นพศใด62แม่นบ่ประมาณนั้น
บอดี้ครับ
สี่หกสี่
หกสี่ฮะหกสี่
ประตูโค้งบ่ครับ
เออ มันซื้อประตูโค้งเด้อประตูโซประตูโซโค้งต้องเขานะ
อ๋อ ประตูโค้งทั้งเขา
อืม อันนี้ประตูโค้งโบสถ์
สร้างปีหกสี่หกสี่บ่ครับ
หกสี่
อืม
อ่ามาตรงกันแต่เอาเท่านี้ละ
ครับ
อืม
เอาอันนี้เนาะครับกะ
อืมเดี๋ยวสิหลายโพดทำพอดีละซ้ำ
เอาง่ายๆคือเลขสองตัวจับหาศูนย์กับหาหาเป็นตัวเน้นนะครับแล้วก็เลขสามตัวนะครับ
อืม
คิดว่าสามตัวนี่คือสิเป็นบนละ
อืม
นะครับเก้าสามหนึ่งตัวร่องคือเก้าสี่หนึ่งนะครับ คืออยู่ครับหลวงตา ถ้าหามานี่ผมว่ามันสิแลนลงรางปั๊บรถ
เป็นศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์มันบ่
ครับ
ประมาณนี้กลับเอาเนาะ
นี่แล้วนี่สามตัวนี่ ถ้าหามานี่มีอยู่ซ้ำนี่ที่สิเป็นไปได้
ติดตบเอิ้นนั่น
ครับ
ปัญหามาบ่รอดเลย
ถ้าหามาถ้าหามานี่อยู่ในนี่แหละ
ติดนี่สาม
คิดว่าครับ
สามหางนี่ล่ะ
อย่าลืมว่ามันมีหาศูนย์หาหนึ่งหาสอง
อืม อ่ามัน
หาห้า
ให้ F
หาสาม
ให้ FC ไปพิจารณาจับคู่วิวิเคราะห์เอา มันอยู่ในนี่ล่ะเลขนะบ่ไปไสดอกสองฝันนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เลขเลขอยู่ในสองฝัน
อยู่ในสองฝันนี่แหละ
อืม
อันนี้โค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
อืม คงสุดท้ายแล้วบ่มีอีกแล้วแล้วบัดบ่ฝันแล้วพอแล้ว
หลวงตา
เอา
เอาซ้ำนี่ล่ะ
หลวงตาคือเฝ้าเว้ารัดแท
เอาเดี๋ยวมันสิหลายฝันหลายมันสิห้ลายเลขอะ
หาเทือวันที่ขึ้น 31ถ้าเทือฝันอีกสามตัวแดงจึงครึ่งสิเฮ็ดจังได
บอกว่าถือคือกันล่ะ ก็ก็ก็แล้วแต่มันสิเป็นไปเออ
ก็ อ๋อ
ก็ต้องมาอีกคือเก่า
แมนครับผมก็สิมาอีกคือเก่าที่กันฝันอีก
เออ กล้าฝันว่าจังซั่นมันก็เป็นโค้งสุดท้ายอะเนาะ
เข้าดอกหัวนั้น
เอาโอเคครับผมครับ
เอาซั่นล่ะเอา
ครับ
เอา FC ทุกคนโชคดีโชคหมานกัน
สัก ครับ ครับรบกวนหลวงตาซ้ำนี่
มีเงินใช้กัน ในพรรษา
ครับผมสาธุสาธุครับขอบคุณหลวงตาหลาย
อ่าเจริญพรเจริญพร
ๆ ครับผม